การ present งานเจ๊มันจะไม่มีค่ากับคุณเลย ถ้าคุณไม่ได้คิดจะสั่งซื้อบ้าน แต่มันจะมีค่านะคะ มีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนโครงสร้างทั้งหมดสเปคงานเหล็กวัสดุที่ใช้ ก็ต่อเมื่อคุณคิดจะอยากมีสินทรัพย์ เจ๊สร้างบ้านน็อกดาวน์ค่ะ น็อกดาวน์ไม่ใช่น็อกดาวน์ส่งทั่วไทยไปทั่วทีปค่ะ TZEvent 0619535645 เจ๊ติ๊กกับบังซานะคะ อยู่งานตรงค่ะ ไม่มีเซลล์ไม่มีใดๆทั้งสิ้นมีแต่เจ๊ค่ะ และหัวใจและพร้อมศักยภาพที่จะรับผิดชอบคุมงานทุกๆขั้นตอน ส่งตรงถึงมือคุณ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัปเดตงานก่อนเที่ยงนะคะ เราใส่บัวค่ะ บัวจะสลับกับเหมือนตัวนั้นนะคะ product เดียวกันนะ กับสีเหลือง มันต่างกันที่กั้นห้องขยับขยายปรับเปลี่ยนเท่านั้นแหละ ค่ะ เพราะว่าห้องน้ำอยู่โซนฝั่งนี้ค่ะ ไม่เห็น ไม่ใช่เฉพาะ นี่นะ พวกเราทำกันซึมด้วยนะคะ ก่อนที่จะปูกระเบื้องจริง ปูด้วย3ชั้นหลังคา3ชั้นยี่ห้อบูสโคปแซคคูติด PU ของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ลอน V4 นะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ โปะเก็บงานซีลซิลิโคนนะคะขาวๆทุกซอกทุกมุม เพื่อไม่ให้นะคะ เป็นฮูค่ะ อันนี้เราก็ใส่เก็บงานอย่างนี้ให้ ที่จริงก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ มันเป็นน็อกดาวน์ปู วางยิงอย่างนี้เสร็จแล้วเรา ปูพื้นลามิเนตก็ได้แต่เราอยากให้ได้นาน เจ๊ก็ปูกระเบื้องจริง ตกแต่งเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ฝาผนังฝาแอ้มปุ3ชั้นค่ะ ภายนอกหนา8มิลนะคะ เป็นเชอร่า ภายในตรงกลาง ดูลาวันค่ะ ฉนวนกันความร้อน ฝาแอ้มในนะคะกูในด้วยลอน V4 นะ6มิลค่ะ เชอร่าโปรนะคะ พื้น 18 มิลค่ะ ปูทับด้วยปูนกาวกระเบื้องจริงนะคะ งานเหล็กไส้ใน เจ๊เก็บสีเก็บงานทุกเส้นค่ะ ไม่ใช่เฉพาะรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ ซีลฝาแอ้มไหน เก็บฉากเก็บมุมเมื่อเช้านี้ห้องบอกกันนะคะว่าให้เจียสนิมออกแล้วก็ทำสีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซีล ซิลิโคนให้แล้วก็นั่นน่ะมีการอุดรูทุกอย่างแล้วเราจะโป๊ะนะคะ เพื่อเสริมสร้างบ้านให้แน่นหนึบนะคะ นั่นน่ะเรามีทรายคาด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมีเซิงทราย เก็บรอบให้อีกเก็บสีเก็บงาน เก็บรายละเอียด เก็บฉากเก็บบัวให้เรียบร้อยที่รักขาเหล็กหน้า6 6 คูณ 2หนา 2.3 ค่ะ ซอยรับบ้าน ความห่างอยู่ที่ระยะ 40 นะคะ 40 40 ค่ะ ห้องน้ำหลายท่านกังวลนะคะว่ามันจะหัวไหมไม่หัวค่ะ เราเก็บซีลปูกระเบื้องจริงได้ค่ะ อยู่ได้ถ้าโครงสร้างมันดีงานเหล็กมันหนานะคะ แล้วเก็บงานเก็บสีกันสนิมนะคะ สีกันสนิมก็เป็น 2 in 1 สำหรับกาวาไนท์ค่ะ เจ๊ใช้กาวาไนท์นะคะ เหล็กกาวาไนท์ค่ะ หลายชั้นค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน อยู่ได้หลายปีโดนเติบอยู่ค่ะ คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ จ่ายจบครั้งเดียวไม่เล้าหรือค่ะ หลังการขายนะคะ หลังการขายหลังการส่งงาน คุณภาพมาพร้อมราคาค่ะ ไม่ได้จ่ายกระยิบกระย่อยนะคะ จ่ายจบครั้งเดียวแค่สั่งจ่ายมา นี่เซิงทรายเราก็มีการปิดให้แบบนี้แบบนี้ใส่สากใส่มุมให้สากก็เป็นเหล็กนะคะ หนา3 มิลเลยทีเดียวเป็นสากเหล็กนะคะ <coughs> Product แบบนี้นะคะ มีอยู่ 5 Product ค่ะ ในราคา 286,500 บาท ขนาดไซส์อยู่ที่3คูณ 3.5 คูณ 7.2 เมตรค่ะปูกระเบื้องฝาแอมนะคะ ฝาข้าง สูงเมตร50ค่ะ สุขภัณฑ์ส้วมขี้นะคะ จะใช้สุขภัณฑ์ American Standard ค่ะ พร้อมซิงค์ล้างมือก็ของอเมริกันนะคะ พวกท่อก่อเป็นท่อก๊อกท่ออะไรเป็นสแตนเลสนะสแตนเลส304ที่ราคา <coughs> เก็บบัวเก็บหอยสกรูเนี่ยเก็บยากเติบอยู่นะคะ แต่เราก็พยายามเก็บให้เนียนกิ๊กเท่าที่จะสามารถตามศักยภาพของเรา ราคา 286,500 บาท คุ้มแท้คุ้มวาค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 6 ตันกว่านะคะ 6 ตันกว่าค่ะ หนักเติบอยู่ ไม่รวมขนส่งและรากฐานรากฐานทำขาเหล็กสากอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ฟรีนะคะขาเหล็กสากกระจกอลูมิเนียมนะคะโอบแมน <coughs> กระจกหนา 6 มิลอลู 1.2 ค่ะ มาพร้อมมุ้งลวดนะคะ เป็นการจบที่ลงตัวค่ะ ขาเราให้ 30 เซนอย่างนี้เลย ปูปูนนะคะ เทปูนแล้วก็ตั้งเป๊ะอย่างนี้ส้วมขี้นะคะ ทางออกส้วมขี้ท่อเดนน้ำเสียก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ งานเจ๊จะมีไฟ จำให้อย่างนี้เลยค่ะ เราไม่รวมต่อระบบบำบัดนะคะ หากจะรวมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ระบบไฟทีเนี้ยลากยาวถึงระบบไฟ ระบบไฟไฟข้างนอกไฟกิ่งนะคะ เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เลย4จุดอ้อมเฮียนนะคะ เนี่ยระบบเต็มรูปแบบเป็นอย่างนี้ค่ะ ปูกระเบื้องจริง อันนี้มีแอมกั้นฝาห้องนะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถ้าจะเป็นห้องโล่งๆเลยนะคะ ก็ได้ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 286,500 บาทนะคะปลั๊กภายในบ้านอยู่ 3 จุดค่ะ แสงสว่าง 2 นะคะในบ้านห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ที่ราคา อันนี้จะเป็น option เพิ่มที่จริงเป็นเรียบเลย นี่เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ประตูก็จะเป็นกระจกและทึบอย่างนี้แล้วแต่เลยค่ะที่ลูกค้าต้องการ อย่างนี้เลย ภายใน อย่างนี้ค่ะ เนาะหน้าต่าง4ชุดค่ะ บานกระทุ้งแล้วแต่ product บาง product ก็ได้แค่2เพราะว่ามีทรงกลมอย่างนั้น ประตูได้สองนะคะ ประตูได้สองค่ะ ลูกค้าสามารถปิ้นเพลาสลับประตูหน้าต่าง แล้วแต่ชอบได้เลย เพราะมันเป็นงาน pre-order ติดหลังคา PU แบบนี้ค่ะ ภายในกุสามชั้นนะคะ ที่กลับมาก่อนจบงานสวยงานเหล็กเราเป็นอย่างนี้ค่ะที่รักขา นะ ทาสีอ้อมเฮียนอ้อมซานนะคะ จ่ายเพิ่มค่ะ ลูกค้าถ้าจ่ายจบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เจ๊ไม่ได้ทาเฉพาะหอยเสี้ยมนะคะ เจ๊ทาทั้งดุนทั้งลำค่ะ ทั้งเส้นค่ะที่รักขา สเปคงานจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยก่อนที่จะจบสวยเนี่ยมันจะเป็นหอยแตกของเชอร่าโปร 18 มิลเห็นไหม น้ำหนักอยู่ที่ 70 กว่ากิโล เจ๊ก็ทำกันซึมให้นะคะ ตัวห้องน้ำเจ๊มีการ slope เอียงนะคะ เพื่อให้เวลาเราอาบน้ำนะคะ เราอาบน้ำให้มันไหลออกข้างล่าง ข้างล่างน้ำจะไม่รั่วลงใต้ตารางเหรอเฮามีท่อค่ะ ท่อต่อเดนน้ำทิ้งออกนะคะ ไปฉบับเต็มหลัง 6 นาทีแล้วค่ะที่ราคาแต่มันควรจะยาวกว่านี้ด้วยซ้ำเพื่อเป็นข้อมูลนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ มาดูรายละเอียดการทำงานนี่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 เทปูนรับไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีขาตั้ง 30 เซนตั้งฉากนะแข็งแรงค่ะ เจ๊จะมีการยิงพุกอ้อม ระหว่างขา นี่ ท่อเดนน้ำให้เป็นอย่างเงี้ย นี่เก็บงานเก็บสิ้น มีพัดลมระบายอากาศให้นะคะ มีช่องแสงตรงโซนห้องน้ำอะค่ะ บานกระทุงให้มาพร้อมมุ้งลวดค่ะ อย่างนี้เลย อ่ะ เก็บฉากเก็บมุมที่ว่าเนี่ยให้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่มีหนูตัวไหนเข้าได้แน่นอน ที่รักขา นี่เต็มรูปแบบเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยเจ๊มี 60 กว่ารุ่น 60 กว่า product นะคะ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ อิงใน product โครงสร้างเจ๊ ภายในเป็นอย่างนี้เลยที่รักขา แบบนี้เลย แบบนี้เลยมาพร้อมมุ้งลวด นี่ ตู้ไฟเฮา นี่เก็บไฟเก็บรางไฟให้ อย่างนี้ค่ะ เป็น 6-7 นาทีที่คุ้มค่ากับการติดตามนะ หากท่านจะซื้อมันจะไม่มีค่ามีราคาเลยคลิปเจ๊หากคุณไม่ได้สนใจจะซื้อเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ อยากให้เห็นความชัดเจน นี่กระจกทึบกระจกอย่างนี้เป็นสีใสพ่นเนี่ยสเปคเป็นแบบนี้เลย เนี่ย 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 มีโซนห้องน้ำเนี่ยทุกตัวนะคะนี่5,000 6,000แล้วที่ราคาซื้อจากของไทยวัสดุมา มีที่ไปมีที่ไปค่ะ พื้นปูกระเบื้องจริง แบบนี้เลยแน่นค่ะ ต้องมาสัมผัสงานจริงนะที่ราคาเนาะเก็บรางไฟเก็บงานให้อย่างนี้เลยเนียนกิ๊บค่ะ สีเลือกได้นะ สีเลือกได้